ครับวันนี้ก็พบกับช่างใหม่นะครับที่มาประลองฝีมือกับอาจารย์นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์ด้วยนะครับว่า ช่างแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยมาเนี่ยบางทีใหม่เอียบเลยนะครับ ไม่เคยเชื่อม มีแต่ตอกตอกแตกแตกทำให้ตาบอดตาแฉะไปเท่านั้นเอง แต่วันนี้มาจริงนะครับนี่ มีเครื่องไม้เครื่องมือมาพร้อมเลย นี่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนี่ดู ฝีมือเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเชื่อมเมื่อไรไฟแลบเมื่อนั้น ครับนี่ก็ เชื่อมมือใหม่ ตอนนี้ก็เชื่อมเริ่มอาการเริ่มเข้าคอแล้วครับ เข้ากระดูกแล้ว นะ แต่ว่าเข้าตาก่อนเขาอะไฟ <laughs> เนี่ยนิ่งๆนิ่งๆนะ นี่ ก็เชื่อมจะได้คันแล้วครับนะใกล้แล้วตอนนี้ก็ปรับเอามา เชื่อมข้างล่าง จับหงายท้องเลยเหมือนอย่างกระเต่า ช่างของเราก็มาจากนู่น พัทยา แต่บ้านอยู่ภาคอีสานนะ บ้านเดิม นะวันนี้ เขาก็มาลองทำเองนะครับทำเองบ้าง ให้อาจารย์เป็นคนชี้ ไม่พอนะครับ ให้เชื่อมให้ด้วยแหมผมก็ เห็นใจนะครับ เห็นใจเพราะว่า อยากจะเป็นนะคนนะเราอะนะอยากจะเป็น อยากเป็นไม่ว่าอยากได้ด้วยเนี่ยมันลำบากมันต้องเสียตังค์นะ เอาเชื่อมไปเชื่อมไปยาวๆ ตอนนี้ก็เก็บครับเจีย เก็บงานให้ละเอียดเดี๋ยวทาสีครับ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา เหลือใส่บังโคลน แค่นั้นเองครับ แล้วงานนี้ก็จะ เสร็จเรียบร้อย โดยฝีมือของเขา นี่นะครับมาทดลองงานนะครับ ก็ได้ทั้งเจียร์ได้ทั้งเชื่อมนะแล้วแต่ว่าจะ เก็บรายละเอียดได้ขนาดไหน ใช้เวลา1 อาทิตย์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความ ความจำของตัวเอง แล้วก็ความสนใจของตนเอง ได้เท่าไหร่ก็เก็บเอาไปเองนะครับ ผมก็เอาของเขามาไม่ได้ แต่การรับ เขาเรียกอะไรฝึกงานเรียนรู้แบบนี้ก็ผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้รับใครเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาไม่พอที่จะใส่ใจดูแล เพราะนั้นมาก็ต้องเชื่อมเองอะไรเป็นแค่บอกแนะแนวนิดหน่อย อันนี้เป็นรถของเขาเองนะครับ เป็นรถของเขาเอง นะ เป็นเหล็กเป็นซื้อของมาเองนะครับนะแล้วก็มาทำมาให้ผมช่วยออกแบบช่วยตัด ให้เขาตัด นะบอกสูตรเท่านั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วทาสีก็ สวยยังไงก็ว่ากันไป ทาสีแล้วครับ ใกล้จบแล้ว ชั้นนี้ พ่วงข้าง นะ อยากได้ต้องทำเองครับนี่ครับ เรียนรู้ อาทิตย์เดียวนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากนะ ถ้าไม่มีพื้นฐานมา เสร็จแล้วก็ทาตรงอื่น ทาตรงอื่นจะไปหลักทีเดียวเดี๋ยวเวลาไม่พอ ถ้าทำช้านะครับ ก็จะได้กำไรน้อย ถ้าทำเร็วกำไรก็จะเยอะ นะ ทำแบบขโมยอะครับ ทำให้เร็วอย่าให้ใครก็เห็นรีบๆทำ นี่ทาสีนะ นี่ทาสีวืดวืดเลย นี่แหละครับ ก็ยังไงยังไงก็ได้แนวทางนะครับนะ สนใจ ก็มา นัดแล้วก็ ผมก็ไม่อยากจะเสียนัดครับ ก็มาวุ่นวุ่นวุ่นยังไงก็ไม่เป็นไร ครั้งหนึ่งในชีวิต ครับเดี๋ยวไปลองขี่ดูครับ เสร็จเรียบร้อย ไปเลย
ต้องเก็บเธอใหม่
เป็นไงใช้ได้ หน้ามันต่ำหน้ามันต่ำ น้ำมันโช้คมันรั่วหน้ามันต่ำมันก็ฟิตแล้วก็ไปเปลี่ยนสเตอร์นะรถรุ่นนี้ตะเกียบยาวนะครับไปเปลี่ยนสเตอร์40ฟันเลย ตะเกียบมันยาวมันการชักโซ่มันยาวต้องใช้สเตอร์ใหญ่ นะรุ่นตะเกียบยาวพวกเทน่า smile นะครับเทน่า smile พวก อะไร ไอโซนิกเนี่ยนะครับจะพวกนี้นะครับยาวๆทั้งนั้นนะพวกเนี้ยนะถ้าสาวยาวก็คือเตอร์หลังเนี่ยใส่ได้เลย40โอเคแรงจะดีครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ต้องลำลาไปก่อน กับหนุ่มๆหล่อๆช่างรุ่นใหม่ของเรา โชคดี สวัสดีครับ